สวัสดีค่ะทุกคนพบกับบาวนะคะฮักแฮงสไตล์พาลุยนะคะ วันนี้บาวพาทุกคนนะคะมาอยู่กับบรรยากาศริมคลองนะคะ แล้วก็อยู่ที่สวนนพดลบอนสีนะคะ เดี๋ยวบาวจะพาทุกคนนะคะมาเยี่ยมอาจารย์ป๊อก แล้วก็จะให้อาจารย์พาชมบอนสีหน่อยนะคะ อัปเดตกันหน่อยนิดนึงนะคะ ว่าช่วงนี้บอนสีของอาจารย์มีอะไรให้เราได้ชมบ้างนะคะ เดี๋ยวทุกคนตามบาวเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามคลองเข้าไปด้านในนู้นนะคะ ไปหาอาจารย์กันไป ไปกันเลยค่ะทุกคน ตากล้องเดินดีๆนะคะ นี่นะคะ อาจารย์อยู่ข้างในแล้ว อาจารย์คะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบาวก็อยู่กับอาจารย์ป๊อกนะคะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยววันนี้บาวก็จะพาทุกคนมาคุยกับอาจารย์ แล้วก็ขอดูบอนสีหน่อย
ครับ ได้ครับ
แล้วก็เป็นลูกไม้ใหม่ ๆ ต่างๆแล้วก็วันนี้ก็จะพูดคุย
ครับ
ในเรื่องของบอนสีด้วยเผื่ออาจารย์มีเทคนิคอะไรดีๆ
ได้ครับ
ให้ทุกคนคุณผู้ชมทางบ้านบ้างนะคะเดี๋ยว
<laughs> ได้ครับ ครับผม
พอตามอาจารย์เข้าไปเลย
ครับ ไม่ได้มีบอนสีทั้งหมดแล้วอย่างนี้ก็เป็นไม้ที่เราไม่ได้นั่นเป็นไม้ที่แบบเรา ปลูกไว้
ค่ะ
คือตอนนี้ก็ไม่ได้จำหน่ายเท่าไหร่มันก็จะปล่อยมีเห็นวัชพืชบ้างอะไรบ้างที่รวมๆกันอยู่
อือฮึ อ๋อ ค่ะ อันนี้คือเก็บพันธุ์ไว้ใช่ไหมคะ
นี่แหละครับ เก็บพันธุ์ไว้ครับอย่างนี้ก็เป็นไม้ด่างอย่างที่เมื่อ
อืม ค่ะ
ที่นั่นออกมานะครับเนี่ย
นี่ก็จะเป็นไม้ด่างนะคะทุกคน
ไม้ด่างนะครับ นั่นแหละครับ
นี่นะคะ หน้าตาแบบนี้สวย
ที่เป็นไม้ด่างพวกนี้ก็จะเป็นลูกไม้ใหม่ๆอย่างเงี้ย เช่นอย่างนี้ก็จะเป็นลูกไม้ที่เราผสมแล้วเพื่อจะดูแนวทางเขา
ค่ะ
เนี่ยมันก็จะคือแปลกๆบ้างอะไรบ้างในลักษณะอย่างนี้ก็ลองดู
อืม
ว่ามันจะมีหลายๆหลากหลายที่เราผสมเก็บเก็บไว้
นี่นะคะทุกคน มีเม็ดสีชมพูชมพูนี่นะคะเป็นลูกไม้ที่อาจารย์เก็บไว้ทำ
ใช่ครับก็อย่างเงี้ย ใช่
พัฒนานะคะพัฒนาต่อได้
พัฒนาต่อได้อะไรอย่างเงี้ยคือเป็นทรงใหม่ๆแล้วก็ปล่อยอย่างนี้มันคือนานแล้วไม้ที่ลงหัวหมดแล้วในลักษณะอย่างเงี้ยเป็นไม้ที่สร้างหัวหมดแล้วนะ
ถ้าไม้ประมาณนี้อายุประมาณเท่าไหร่นะคะอาจารย์แบบนี้
อย่างเงี้ย อย่างนี้อยู่ประมาณแปดเดือนแล้วมั้งแปดเดือนแล้วครับอย่างเงี้ย
อืมเขาสามารถอยู่ได้นานแค่ไหนคะถ้าเราเลี้ยงแบบนี้
อยู่ได้นานนี่ครับอยู่เป็นปีครับอย่างเงี้ยเราไม่ทำอะไรครับอย่างเงี้ยก็เป็นไม้ด่างต้นหนึ่งที่เราไม่ได้นั่นแค่ไหนอย่างนี้ถือจัดเป็นไม้ด่างนะครับเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเราไม่ได้ทำอะไรเราก็คือปล่อยเราไม่ได้ขยายพันธุ์เพราะเป็นไม้เมล็ดนะอย่างนี้ถือเป็นไม้เมล็ดนะครับ
อือฮึ ค่ะ
อย่างนี้ก็เป็นไม้ที่เราทำประกวดแต่ทีนี้
โห
เรามันเลยเวลาที่จะประกวดแล้วต้องใช้คำว่าเลยเวลาแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ อือฮึ
เนี่ยเลยเวลาที่เราทำประกวดแล้ว มันก็ปล่อยโทรม
แต่ ความสวยความด่างยังอยู่นะทุกคนยัง
อยู่ใช่ครับ
ยังมีหลักฐานให้เราได้ชื่นชมอยู่นะคะ
นะ
นี่ดูนะคะ อย่างนี้ คือสวยงาม นี่คือเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้ของอาจารย์ทั้งหมดเลย
ลูกไม้ครับลูกไม้เป็นลูกไม้ ลูกไม้ที่ที่เกิดชุดหลังๆบ้างแล้วก็เกิดรุ่นก่อนๆที่เราตอนที่ราคาแรงๆเราก็ไม่ได้จำหน่ายก็ยังมีตกค้าง
นี่นะคะทุกคนโอ้โห
นั่นแหละครับ
แต่ละต้นนะคะ
เป็นไม้ที่บางต้นเราก็ยังเป็นเมล็ดอยู่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็อยู่อย่างนั้น
ดู ถ้าแบบนี้ก็คือทรงใบสวยมากเลยนะเป็นรูปหัวใจทุกคนดูเป็นรูปใบโพการเลี้ยงบอนสีเนี่ย
ทรงใบครับอย่างนี้ก็ อย่างนี้ก็
เขาเลี้ยงยากไหมคะ
บอนสีนี่ถือว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับ
อือฮึ
เลี้ยงไม่ยากบอนสีเนี่ยเลี้ยงง่ายมากเลยพอก็เลี้ยงง่ายใช้คำว่าเลี้ยงง่ายมาก แต่อยู่ที่หนึ่งว่าเราต้องเข้าใจเขาด้วยนะคำว่าเลี้ยงง่ายคือต้องเข้าใจเขานิดนึง
ค่ะ
อ่าอย่างเขาจะโตหรือว่าเขาเป็นบางต้นอ่ะบางต้นมันจะเป็นไม้แคระ
อืม
เราจะเลี้ยงให้ใหญ่อย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้อ่าก็ต้องตามแคระ
ค่ะ
แต่ไม้แคระในดินเนี่ยสำคัญนะที่เทคนิคก็คือตรงดินนี่แหละสำคัญดินใบกัมปูต้องตากให้แห้งหรืออะไรอย่างเงี้ยสักนิดหนึ่งไม้ก็จะสวย
ค่ะ
และแสงก็ต้องพอดีบางทีเลี้ยงในสถานที่มาเห็นผมเลี้ยงโอ้โหสแลนสองชั้นกลับไปทำที่บ้านก็สองชั้นเหมือนกันแต่ทำไมไม่ได้อย่างผม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
คือมันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะทุกคนมาก็โอ้โหต้องเข้าใจลึกๆศึกษาสักนิดนึงหรือว่าดูแบบแสงบ้านแต่ละที่ไม่เหมือนกันอย่างผมอาจจะมีร่มเงาไม้บังไง
อือฮึ ค่ะ
มันก็แสงก็ดูว่าสองชั้นก็ว่าแรงแล้วแต่หน้านี้ปีนี้เดือนนี้มันร้อนจัดเดี๋ยวนี้
อืม ค่ะ
ร้อนจัดมากก็คือเราก็ต้องพลางสแลนช่วยเป็นสองชั้นสามชั้น
แต่ละพื้นที่
ใช่ต้องดูแต่ละพื้นที่เรื่องแสงแต่การในการเลี้ยงเนี่ยใกล้เคียงกันแหละแต่แสงเนี่ยสำคัญมากเลยพอทุกคนมาก็บ่นว่าโหเอาไปเอาไปเลี้ยงทีแรกก็สวยดีตอนหลังเนี่ยใบไหม้บ้างทิ้งร่วงบ้าง
ไม่เหมือนกันเนาะ ค่ะ ค่ะ
บอกไอ้ใบร่วงก็ต้องดูด้วยว่าเกิดจากอะไรบางครั้งเกิดจากดินที่เราปลูกนี่แหละสำคัญที่สุดเลย
อือฮึ ค่ะ
บางทีผสมดินเยอะไปไม้ชอบใบไม้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละครับคือมันเป็นที่ว่า
<chuckles> ค่ะ มีหลายปัจจัยเนาะ
ไม้แต่ละ หลายปัจจัยครับ แต่เดี๋ยวนี้คนก็เริ่มพัฒนากันมาก็เริ่มเก่งกันแล้วเริ่มพอจะรู้กันบ้างแล้วว่า จะต้องปลูกกันแบบไหนแต่ตู้อบเนี่ยสำคัญแน่นอนยังไงก็ต้องมีโรงเรือนอย่างเงี้ยถึงจะไม้สวยได้
ค่ะ โอ้โห ดูมุมนี้
ถึงจะได้
อาจารย์คะ มุมนี้คืออะไรเนี่ยคะ คือแบบใหญ่อลังการ
ต้นนี้มีชื่อแล้วครับบอนชื่อฉัตรนาค
ฉัตรนาคเป็นไม้ของอาจารย์เองเลย
ไม้ที่นี่ครับ
โอ้โห ทุกคนฟอร์มแบบนี้นะคะ
ไม้ต้นนี้
ดูเส้นกระดูกชัดชัดแบบนี้นะคะ
ครับ
สวยแล้วแบบใบดกมากเลย
ใบเดียวครับตอนนี้มันคือมันก็เลยเวลาประกวดไปแล้วไม้ต้นนี้จริงๆมันต้องมันเลยเวลาประกวดไปแล้ว
ค่ะ
ถ้าเราทำประกวดมันก็จะเลยไปแล้ว
อายุอายุของการเหมาะ เหมาะสำหรับที่จะนำมาประกวดเขาต้องควรที่จะอยู่ในประมาณอายุเท่าไหร่คะ
ก็คือประมาณ ประมาณหกเดือนครับ
หกเดือน
ห้าเดือนตั้งแต่สี่เดือนขึ้นไปเนี่ยเริ่มแล้วเพราะไม้นี่มันประกวดได้หลายช็อตไงคือไปแปะตามฝาห้านิ้วมันก็ได้
อืม ค่ะ
ห้าสูงเกินห้านิ้วมาก็ได้
อืม
แล้วก็ยังสูงเกินแปดนิ้วไปสูงแค่แปดนิ้วก็อยู่ในประเภทแปดนิ้วอีกมันได้หลายประเภทไงแล้วก็ยันใบไทยเข้าประเภทเขาใบไทยใบยาวใบกลม
ค่ะ อืม
นั่นแหละครับมันอยู่ได้หลายหลายท่านเลย
ก็เริ่มตั้งแต่อายุสี่เดือน
นั่นแหละครับสี่เดือนเนี่ยไม้บางต้นเริ่มได้แล้วบางต้นเป็นไม้ที่แบบกึ่งวัดแล้วไม่เกินสูงไม่เกินสามนิ้วเงี้ยอ่ะก็คือเขาก็ได้แล้วไง
อืม ค่ะ
อ่าบางคนแต่
แล้วก็อายุก็ไม่ควรจะเกิน
อ่า ไม่เกินห้านิ้วก็คือต่อไปอีก step หนึ่งเลยจากเลยจากสามนิ้วไปก็ไปห้านิ้วไงเขาจะมีประเภทเขาอยู่ไง
ค่ะ
พอเลยห้านิ้วไปก็เป็นแปดนิ้วอีกนั่นแหละครับ
อือฮึ
พอเลยแปดนิ้วก็จะเข้าประเภทละเนี่ยไม้จะเป็นลักษณะอย่างนั้น
นี่นะคะสวนของอาจารย์นพดลนี่ถือว่าเป็นอีกสวนหนึ่งที่แบบไม้ประกวดนะคะ
ไม้มัน
ทุกคน รางวัลนี้บอกเลยว่าเต็มบ้านนะคะ ทุกคน แล้วดูเนี่ยสวยมากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกไม้อีกเช่นกัน เดี๋ยวเราจะพาไปมุมนู้นให้ดูนะคะ ลักษณะใบหนามากนะคะ ทุกคน
ก็
มาดูต้นนี้นะคะทุกคน
คือจับต้องได้ทุกต้น
อันนี้เขาเป็นลูกไม้ แล้วมาดูลักษณะใบนะ จะบอกเลยว่าก้านนี้แข็งแรงใบหนาแบบนี้เลยนะคะ แล้วลักษณะทรงใบสวยมากทุกคนดูนะคะ อันนี้เป็นไม้ที่เกินปีแล้ว
เกินครับอายุเกินแล้ว
คือออกมาเป็นฟอร์มกอแบบนี้แล้วนะคะ ในเรื่องของการเลี้ยงดูในช่วงหน้าฝนเนี่ย
ครับ
อะไรที่อันตรายที่สุดคะสำหรับการเลี้ยงบอนสี
หน้าฝนไม่มีเลยนะครับหน้าฝนนี่ถ้าเป็นฤดูของเขาแล้วนี่ไม่มีอันตรายอะไรนะครับเลี้ยงง่ายถ้าหน้าที่จะมีอันตรายคือหน้าแล้งนี่แหละ
ค่ะ หน้าแล้ง
อ่าแล้วก็ปลายฝนที่ต้นหนาวนี่ไม้จะสวยมากเลย
อืม
ไม้จะสวยสุดๆเลยต้นเนี้ย
เป็นช่วงที่เขาฟูมากเลยใช่ไหม
ใช่ช่วงที่เขากำลังหมดกำลังหมดฝนแล้วเขากำลังพีชเริ่มความสวยคงความฟอร์มอะไรจะสวยหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็มาเข้าหน้าแล้งเนี่ยจะไม้เลี้ยงยากเลยครับช่วงฤดูอย่างเงี้ยก่อนที่จะฝนมาเนี่ยจะยากหน่อย
อือฮึ ก่อนหน้านี้คืออากาศร้อนมาก
อ่าแต่ถ้าหนาวพอหมดฝนแล้วมาต้นหนาวก็จะระวังพวกเพลี้ยหน่อย พวกเพลี้ยพวกแมลงอะไรก็จะจับคือไม้จะเริ่มอ่อนแอแล้วไง
อืม ค่ะ
พอเริ่มเปลี่ยนฤดูอากาศหนาวเริ่มจะเข้ามาไม้ก็เริ่มจะปรับตัวเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ต้องมี
ก็จะมีแมลงรบกวน
ใช่ครับ จะเป็นแมลง
แมลงรบกวนมีอะไรบ้างคะที่แบบสามารถทำลายใบเขาได้
ก็ส่วนใหญ่ ก็มีตั๊กแตนนี่แหละครับสำคัญเลยตัวตั๊กแตนนี่ตั๊กแตนนี่จะไม่ค่อยกินใบจะชอบย้ำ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 ใบให้เป็นแผลให้เกิดอาการว่าเป็นแผล
แต่ ค่ะ
เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูเดี๋ยวนะตั๊กแตนเนี่ยตัวร้ายมากเลย
อือฮึ ค่ะ
แต่ถ้าถ้าสวนดีๆตู้ดีๆปิดสนิทสนใจดีตั๊กแตนก็จะไม่มีหรอกครับเพราะเราไม่นั่นแต่เราบางทีเราเปิดทิ้งไว้อย่างเงี้ยเขาก็มีสิทธิ์จะเข้าไปได้
อืม ค่ะ
และบางอย่างบางทีเขาก็มีเกิดจากใบไม้ดินที่เขาไข่ไว้ในดินหรืออะไรสักอย่างเงี้ยเขาไปได้ความชื้นเขาเกิดขึ้นมาเอง
อืม ค่ะ
เขาก็อยู่ในนั้นเป็นตัวเล็กๆเงี้ย
โอ้โห ทุกคนมาดูด้านหน้าตรงนี้นะคะ แอบอวดหนอนนิดนึงนะดูนะคะ ทุกคน อันนี้ลักษณะใบแปลกมากนะ
ใบแปลกครับ
สวย แล้วก็นี่น้องมีเกสรแล้ว
มันเป็นคล้ายๆด่างขาวด่างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเส้นกระดูกเขียวๆแบบชัดมาอย่างนี้ดู
เขียวๆ
ทุกคนสวยมากนะคะ แล้วก็ด้านในนู้นก็จะเป็นลักษณะเป็นไม้ด่าง
ก็คือด่างยันดอกหยิบดอกด้วย <laughs> หยิบดอกยังด่าง
นี่ทุกคนดู นี่นะคะ ประมาณนี้ ดอกเขาก็ด่างเลยนะ
ด่างครับแต่เราไม่ได้ผสมนะครับอย่างนี้เราก็ปล่อยแล้วปล่อยโรยไม่ได้ทำอะไรเพราะช่วงนี้หยุดกับผสมก่อน
ค่ะ มาให้ดูลักษณะทรงเขาจะประมาณนี้
อย่างเงี้ย กันนี่กับพี่น้องเขาเหมือนกันเนี่ยฝักเดียวกัน
แปลกนะ โอ้โห
อีกหนึ่งต้น
ทุกคนดู ด้านในนู้น
แต่เราได้ต้นที่สวยไปแล้วไงต้นที่ฟอร์มสวยทรงสวยด่างและชัดสมบูรณ์ทุกใบกาบใหญ่เราก็แยกออกไป
ก็เป็นกาบ อืม ค่ะ
พวกนี้คือแล้วเป็นตัวเปรียบเทียบมาดูว่า
อันนี้ก็จะเป็นบอนด่างสีแดงเหมือนกันนะคะ
มันด่างครับ
ทุกคนดู สวยเลย
ต้นนี้เขามีชื่อแล้วครับคือน้องๆเขาให้มาจะอยู่ชลบุรีเขาให้มาเดี๋ยวชื่ออะไรเดี๋ยวผมดูก่อน
ค่ะ
เขาให้ผมมาปลูกเขาชื่อ เนี่ยชื่อเขาตามนี้เลย
รักเต็มร้อยนะคะทุกคน
นี่แหละครับ
รักเต็มร้อย
ถ้าใครเขาน่าจะน่าจะมีออกในท้องตลาดนะครับ
ค่ะ
ไม้ต้นนี้
นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเขาชื่อว่า
หน้าตาเป็นแบบนี้ผมอาจจะเลี้ยงผมอาจจะเลี้ยงเขาไม่สวยไงแต่ไม้เขาน่าสวยแต่ผมเลี้ยงคือยังไม่สวยพอเพราะเราปลูกไว้แค่ธรรมดามาปลูกไว้แค่เอาดูสายพันธุ์ก่อน
หน้าสวยนะคะ ทุกคนหน้าสวยนะ
ครับนี่แหละแต่ในท้องตลาดน่าจะมีจำหน่ายนะไม้ต้นนี้
ค่ะ
เพราะน้องก็ให้ผมมาเอามาเป็นให้มาผมก็ปลูกไว้
แล้วก็ทุกคนไปดูฝั่งนู้นนะคะ เบานำเสนอ ต้นนี้ ใบใหญ่บึ้มบึ้ม
ใบใหญ่ <laughs> ก็ซึ่งเป็นพี่น้องกันแหละครับสามต้นเนี่ยพี่น้องกันหมด
อันนี้ อ๋อ นี่มันมีความด่างแบบออกขาว
แต่ดอกก็ด่างแต่ดอกผมก็ไม่ได้ผสมนะโรยอยู่ข้างล่างพับอยู่กับพื้นเลย <laughs> ไม่ได้ผสมใช่ไหมครับ
ๆนี่นะคะ โรยไปแล้วนะคะอาจารย์ทำไม่ทัน
โรยไปแล้วครับคือเราไม่ได้ผสมไง คือปล่อยโรย
ดูนะคะแล้วก็มีด่างขาวแล้วก็เป็นเม็ดแดงๆแบบนี้
ครับ เพราะเราก็ว่าเราเลือกต้นที่สวยที่สุดเก็บไว้แล้วเราก็เลยอ่าต้นนี้เราก็ ปล่อยไว้
นี่นะคะโอเคเดี๋ยวตามอาจารย์ไปดูตู้ต่อไปนะคะ
ครับนี่เป็นด่างใบกลมบ้างอะไรบ้างเงี้ยก็มี
นี่นะคะลักษณะเป็นใบกลมๆน่ารักน่ารักเนาะ
ด่างเป็นไม้ด่าง
ประมาณนี้นะคะทุกคนเป็นไม้ด่างเป็นลูกไม้นะคะ
ลูกไม้ทั้งหมดครับ
ดู ใบหนาๆก้านแข็งๆแบบนี้นะคะทุกคนสำหรับใครที่แบบไม้สายประกวด
นะ เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยตะกแตนเข้าแล้วเนี่ยเห็นตะกแตนเนี่ยรอยตัวเนี้ยเนี่ยรอยตะกแตนกิน
นี่มาดู ที่อาจารย์บอกเมื่อกี้นะคะที่เป็น
นั่ <laughs> นแหละครับนี่แหละ
แมลงรบกวน
นี่แหละถ้าทำไม้ประกวดเจออย่างนี้เซ็งเลยกินใบหนึ่งสองใบแล้วก็เสียเลยอย่างเงี้ย
ตั๊กแตน พอเขากัดย้ำใบแบบนี้สักพักหนึ่งเขาก็จะมีอาการใช่ไหมคะ
จะอ่ามีการเน่าบ้างอะไรบ้างผุเป็นอะไรบ้างเงี้ย นี่แหละ
ทุกคนต้องระวังนะคะเวลาเราเปิดตู้
ตะกแตนเนี่ยเห็นเนี่ยเปิดตู้หรือว่าข้างตู้เราโลกๆเนี่ยมีตะกแตนแมลงเข้าไปจะจะสร้างปัญหาให้เราตรงนี้แหละถ้าคนทำไม้ประกวดอ่ะจะรู้
ตั๊กแตนคือตัวร้ายสำหรับบอนสีเลย
ตัวลายบอลประกวดเลยแต่ถ้ามันขายบอลอะไรทั่วไปก็ไม่เท่าไหร่
บอนประกวด ค่ะ
แต่ถ้าบอลประกวดอ่ะถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทำสร้างตำหนิให้กับไม้ไง
เพราะว่าเขา โอ้ทุกคนดูนะคะนี่ความร้ายกาจของตั๊กแตนนะให้ดูบอกให้ดูชัดๆนะคะเขาจะย้ำใบแบบนี้ก่อนนะคะอย่างที่อาจารย์บอกสักพักหนึ่งใบเขาก็จะเสียนะ
นั่นแหละครับ นั่นแหละ ย้ำ เสียใช่ครับนั่นแหละตามมาคือเสีย
นี่ ต้องระวังนะคะทุกคนโดยเฉพาะสำหรับท่านไหนที่ฟอร์มไม้เตรียมไว้สำหรับประกวด
นั่นแหละครับต้องระวังเลย
นะคะ ต้องระวังมากๆนะคะ
ตะกแตนเนี่ย
มามาดูฝั่งนี้นะคะโอ้โห
นี่ก็เป็นไม้ต้นหนึ่งไม้ใบนี่ก็เป็นไม้ใบกลมต้นหนึ่ง
อันนี้เป็นลูกไม้ใบกลมๆด่างๆทุกคนดูนะคะ
ลูกไม้เหมือนกัน
นี่เป็นไม้เกินปีแล้วทั้งนั้นเลยนะคะ
เกินครับไม่ต้นนี้เออประมาณไม่ไม่ถึงครับประมาณเก้าเดือนบางต้นประมาณอยู่ประมาณแปดเก้าเดือนหมดแล้ว
ค่ะ แล้วดู
อายุเกินหมดแล้วล่ะ
อายุเกินแล้วแต่ว่าความสวยอยู่แบบนี้นะคะทุกคน
ก็คือยังคงที่อยู่
สวยมากนะคะมีสองต้นคู่กันอยู่ตรงนี้โอ้โห นี่นะคะ เป็นการพัฒนาของอาจารย์ก็จะเก็บสายพันธุ์อย่างนี้พัฒนาไปเรื่อยๆ
ก็ไปเรื่อยๆครับพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเรามีเวลาเราก็ทำต่อ
นะคะ อาจารย์ก็จะมีลูกไม้ให้เราได้ชื่นชมไปเรื่อยๆนะคะสำหรับอาจารย์ป๊อกเนาะ
เนี่ยอย่างนี้ก็มีดอก
ไปดูตู้ด้านในนี้บ้าง
ก็เป็นไม้ที่ลูกไม้เหมือนกันออกดอกมีฝุ่นมีอะไรเราก็ไม่ได้ผสมไม่ได้เก็บไม่ได้อะไรเลย
ค่ะ
ชุดหลังนี่ ขอใช้พักเก็บไม้เทสผ่าเทสสักชุด แต่ก็จะทำเก็บไว้
<laughs> ค่ะ นี่นะคะ
ให้เก็บไว้ของแปลกๆเอาที่
ก็ถือว่าเป็นการมาเยี่ยมอาจารย์ด้วยแล้วก็มาชมไม้ลูกไม้ของอาจารย์ที่ยังเก็บไว้อยู่แล้วก็เอาไว้พัฒนาต่อยอดเนาะ
ต่างๆครับ พัฒนาต่อยอดได้ครับ
ไปดูลูกไม้ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน
นั่น
นี่นะดู แต่ละต้นของอาจารย์นะด่างสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ก็จะมีไม้บางต้นอยู่อย่างนี้ครับมันไม้เราไม่ก็เต็มร้อย
แต่ส่วนที่ท่านไหนนะคะ อยากจะได้ไม้ก็มาหาอาจารย์ได้ก็ยังมีแบ่งปันอยู่ตลอดเรื่อยๆเนาะก็มีมีนะคะทุกคน
ได้ ครับมีครับ
นี่อันนี้ก็แปลก
จะเป็นไม้แปลกอย่างที่ด่างบ้างไม่ก็แต่ด่างไม่ก็เต็มร้อยอย่างเงี้ย
ทุกคนเขาเป็นกาบใช่ไหมคะอาจารย์แบบนี้
เป็นบอนกาบครับ
นี่นะคะเขาก็จะแปลกๆสวยๆแปลกๆด่างๆอย่างนี้นะคะ ดูต้นนี้ ต้นนี้ดูสวย ดูดูแปลกดูแบบละมุนละมุนนะคะ
ต้นนี้เขาก็ให้มาเหมือนกันเป็นไม้ที่เขาให้ผมมาลองฟอร์มดูผมก็ลองเลี้ยงดูให้ก็เลี้ยงเขาดูเงี้ยเนี่ยนี่เขาให้มาเหมือนกัน
<laughs> ดูละมุนละไมมากเลยนะคะ ทุกคนแล้วมีเม็ดแบบชัดๆมาแบบนี้สีขาวๆค่ะ
เนี่ย แต่ก็ไม่รู้เขาชื่ออะไรเหมือนกันต้นนี้ เป็นไม้ของทั้งสวนเขาที่เขาให้มา ของสวนสมฤทัยแหละเขาให้มา
อือฮึนี่นะคะทุกคน
เราก็ให้ใครให้มาเราก็บอกว่าเออของเขาคนนั้นถ้าอยากได้หรืออยากสนใจต้นนี้ก็เอาไปติดต่อเจ้าของเอา
ค่ะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นไม้เล็กนะคะทุกคนที่อาจารย์ก็มีเก็บไว้บ้างหรือว่าถ้าใครเข้ามาชมสวนก็อยากมี
ไม้เล็กครับ มีเก็บบ้างแบ่งจำหน่ายบ้าง
อ่าแบ่งติดไม้ติดมือไปก็นี่นะคะ อาจารย์ก็มีแบ่งนะคะ ทุกคน มาดูเลยนะคะ ใกล้ๆเลย เดี๋ยวจะพาดู แบบ อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นไม้กาบ สวยไหมทุกคน นี่นะคะ ไม้กาบด่างๆเนาะอย่างนี้
แต่มันก็คือกึ่งๆไม่ด่างไม่เต็มร้อยอย่างเงี้ยไม่ถือว่าผมบอกว่าไม่เต็มร้อยแต่บางทีเขาก็ด่าง
สวย ค่ะ มีความ มีความน่ารัก ถ้าใครชอบลักษณะเป็นบอนกาบเนาะ
นั่นแหละ มันก็จะมีบอนกาบมันจะมีหลากหลาย
ก็จะมีนี่นะคะแดงๆกลมๆก็มีเยอะเลย
นี่เป็นลูกไม้ใหม่ๆ
อยู่อย่างต้นนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นเม็ดน่ารักน่ารักนะคะ เราจะพาทุกคนชมแบบ นู่นนะคะ ด้านในแบบนี้นะคะ ก็มีแบ่งมีแบ่งเยอะอยู่นะคะ
แต่บาง ครับแต่บางต้นก็จดทะเบียนไปแล้วชื่อเพชรจันทราก็มีอยู่ทางนู้นเห็นแดงเวทแดงๆต้นนั้นนะเขาจดทะเบียนแล้ว
ต้นนี้ใช่ไหมคะ
ต้นนี้ต้นนี้ครับนี่ต้นนี้ ต้นนี้ต้นนี้
อ๋อต้นนี้นะคะ
นี่ต้นนี้
เขาชื่อ
ชื่อเพชรจันทรา
เพชรจันทรานะคะ ถ้าอย่างไซส์ประมาณนี้อาจารย์แบ่งปันที่เท่าไหร่คะประมาณ
ตอนนี้ผมขายถ้าไม้เป็นไม้ใหม่ผมขายอยู่ราคาค่อนข้างจะสูงครับประมาณห้าร้อยบาท
ค่ะ ประมาณห้าร้อยนะคะ
สำหรับต้นนี้นะครับ
นี่ ทุกคนเม็ดแดงชัดๆอย่างนี้เลยนะ
เพราะไม้มันออกตลาดน้อยแต่ผมก็แล้วแต่คนที่
สวย
ชอบ
ค่ะ
เห็นไหมใบกลมเพราะเราสามารถที่เลี้ยงผมสามารถจะเอาดอกไปพัฒนาต่อกันได้ไม้ยังต่อได้
จันทรานะคะ โอ้ ฝั่งนี้
อันนี้ก็จะไซส์ที่ย่อมมาหน่อย
นี่นะคะ ทุกคนเป็นลูกไม้ก็มีแล้วก็ไม้มีชื่อก็มีนะคะ
ลูกไม้ก็มีไม้มีชื่อก็มีครับ คือปนกันหลากหลาย
นี่ลักษณะบอนกาบน่ารักน่ารักนะทุกคนดู ไปกลมๆเม็ดๆก็มีไม้มีชื่ออย่างนี้ทุกคนน่าจะรู้จักนะคะ
เท้าลำไพ
เท้าลำไพนะคะ ลักษณะเป็นไม้เหลืองก็มีนะออกเขียวๆเหลืองๆเนื้อเหลืองกันตนานะคะ
นี่ครับเหลืองกันตนา เห็นไหมทุกคนก็รู้จักดีอยู่แล้วถ้าทุกคนเห็นเล่นไม้พวกนี้จะรู้จักเลยเพราะไม้ตัวนี้มันก็มีอยู่นานแล้ว
ค่ะ นี่นะคะ ถ้าใครเข้ามาที่สวนอาจารย์ก็มีไม้แบ่งปันติดไม้ติดมือไปแน่นอนนะคะ
ครับ
แล้วก็เข้ามาชมลูกไม้สวยๆที่นี่ได้เลยนะคะอาจารย์ก็มี
แต่ลูกไม้นะมีให้ชมได้
มีไว้ให้ชมนะคะ ทุกคน แล้วก็ถ้าใครอยากจะเข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องบอนสีขอความรู้อาจารย์ก็พร้อมที่จะ
ได้ นี่ก็เป็นไม้ที่แก่หมดแล้วปล่อยโทรมแล้วอย่างนี้ไม้อีกไซส์หนึ่งที่โตขึ้นมาอีกแล้ว
แบ่งปัน อันนี้ก็จะเป็นแบบรุ่นเริ่มสาว
นั่นนะครับเป็นไม้อายุที่ประมาณสองสามเดือนกว่า
อ๋อ นี่นะคะ ทุกคนมีอย่าง
ก็จะหลากหลาย
ดารานพรัตน์อย่างนี้ก็มีนะคะ
ลา ใช่ ปราสาททอง
และยังเป็นเป็นอย่างใบไผ่อาจารย์บ้าง
ไม้ไผ่นี่เป็นลูกไม้ต้นที่ผมเคยประกวดหลายๆงานเป็นลูกไม้เป็นใบไผ่ด่าง
อ๋อ เดี๋ยวนะคะบ้าขออนุญาตนิดนึงนะคะอาจารย์
ครับ
นี่นะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ สวยมาก แล้วเป็นไม้ฟอร์มที่อาจารย์เคยส่งประกวดแล้วนะ
ส่งประกวดทำประกวดอยู่
เราได้รางวัลมาแล้วด้วยนะคะทุกคน
ได้รางวัลมาแล้วครับได้มาสองสามสี่สนาม เมื่อต้นก่อน
วิถ้าอย่างนี้ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านสนใจ อาจารย์พอจะมีแบ่งไหมคะแบบนี้
ตอนนี้ผมยังไม่มียังไม่ได้ปล่อยแบ่งนะครับตัวนี้มันคือทำจำนวนเพิ่งจะผ่าไปแล้วก็เพิ่งจะมีขึ้นมายังประหลาดบลายอยู่
น่าสวย อื ม ค่ะ
แล้วก็ผ่าไปใหม่ให้เด็กๆผ่าก็ยังไม่เห็นขึ้นเลย
อันนี้เหมาะสำหรับฟอร์มประกวดมาก
ประกวดครับเพราะว่าประกวด
ทรงใบ
ใบก็ได้ใบไผ่
ใบไผ่นะทุกคนแล้วมีความด่าง
จะใบดก และความด่างเขาจะด่างเสมอ
ค่ะ นี่นะคะให้ชมก่อนให้ชมก่อน
แต่ตอนนี้ในวงการก็มีเยอะนะนี่ครับใบไผ่สวยๆด่างๆสวยๆกันหลายๆเจ้าที่เขาเลี้ยงจริงๆนะ
อือฮึ
ก็มีเห็นหลายๆเจ้าที่สวยมากผมก็ยังว่าเออเขาสวยแล้วโอเค
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตู้ที่เป็นไซส์หนุ่มสาวนะคะทุกคนเริ่มก็คือถ้าเกิดแบบ
ได้สาวครับอย่างเงี้ย
อ่าจะทำเป็นฟอร์มแม่พันธุ์ก็ได้เลยเปลี่ยนกระถาง
ได้ได้เลยครับ ถ้าเป็นแม่พันธุ์ก็เปลี่ยนกระถางหรือว่าเราไม่เปลี่ยนแม่พันธุ์อย่างเงี้ยสามารถจะบางหัวขยายพันธุ์ได้แล้ว
นะคะ อืม
บางต้นหัวโตแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผ่าได้แล้วไม้อย่างเงี้ย
นี่นะคะ
มันจะเป็นบางต้น พอไม้มันเริ่มจะสร้างลงหัวแล้วล่ะ
ค่ะ
อายุเขาพอด้านแล้ว
นี่นะคะทุกคนสำหรับบรรยากาศด้านในก็มีตู้บอนสีไว้ให้เราชมเยอะมากนะคะแล้วก็
แต่บอนมันก็มีอย่างว่าอย่างที่เห็นนะครับมันหลากหลายจะเป็นไม้เล็กก็มั่งไม้ใหญ่มั่ง
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือเป็นไม้บางทีบางตู้เราก็ปล่อยอย่างเงี้ยปล่อยโทรมแล้วเพื่อให้ลงหัวไปแล้วอะไรแล้วนี่คือปล่อยโทรม
อือฮึ
เนี่ยแล้วก็ถอนหัวเก็บมั่งอะไรมั่งขยายพันธุ์ใหม่คือปล่อยโทรมแล้วถ้าส่วนใหญ่
อ๋อนี่นะคะอันนี้ก็คือไว้เก็บหัว
เก็บหัวแล้วครับอย่างนี้
เก็บเก็บพันธุ์ไว้นะคะ
เก็บพันธุ์ไว้ เราก็จะทำไม้ที่ซึ่งซึ่งมีหนึ่งเนี่ยมันจะดีกว่ามีแค่มีแค่ต้นหลายๆต้นมันจะมีดีกว่ามีหนึ่งไงถ้ามีหนึ่งเนี่ยมีโอกาสศูนย์
จะประมาณ ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีหลายต้นเราผ่าแล้วเราขยายพันธุ์แล้วปล่อยโทรมให้อยู่ในตู้พอมีน้ำฝนลงมาหรือดูฝนลงมาเนี่ย
อืม
เราเปิดให้น้ำฝนแล้วก็เปิดแห้งคราวนี้เขาจะขึ้นมาจะไม่สูญพันธุ์เลย
ค่ะ อือฮึ
อย่างนี้ก็เพิ่งปลูกใหม่ยังไม่ได้ถอนหญ้าออกเลยดูว่าจะพืชขึ้นเต็มเลย
ค่ะ อย่างอย่างอย่างใครที่เอ่อเริ่มปลูกใหม่ๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเจอหน้าร้อนอ่ะเขาอาจจะเป็นแบบลักษณะใบยุบไปไม่ต้องตกใจใช่ไหมคะอาจารย์
ยุบ ครับเดี๋ยวหน้าฝนขึ้นครับแต่ถ้าไม้เล็กนี่ถ้ายุบก็เสี่ยงนะครับมันมีโอกาสจะชิ้นเขาเนื้อเขาน้อยก็อาจจะตายได้
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าโตซะแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวแล้วสร้างหัวแล้ว
ต้องเป็นไม้ที่มีอายุ
มีอายุอย่างน้อยสักสี่เดือนขึ้นไป
หน่อย ค่ะ
จะไม่ค่อยสูญพันธุ์ละ
ถ้าไม้อายุสักสี่เดือนขึ้นไปอย่างที่อาจารย์
นะเพราะไงเขามีเริ่มมีสร้างสร้างหัวแล้วไงถ้าเป็นไม้ชิ้นผ่าอย่างเงี้ยโอกาสแห้งก็มีโอกาสสูญเลย
ค่ะ อย่างเงี้ยต้องต้องดูแลดีๆนะคะทุกคนถ้าเล็กๆอย่างนี้ต้องดูแลดีๆเลยนะคะ
บางต้น ใช่ดูแลดีหน่อยนะครับต้นเล็ก ใช่ดูแลดีหน่อย แต่ถ้าโตแล้วก็
อันนี้ก็ถือว่าเป็นไม้เด็กนะคะ ทุกคน
เป็นไม้เด็ก
อือฮึ
โอกาสโอกาสสูญหายโอกาสฝ่อโอกาสยุบมี
อืมค่ะ
จะเป็นลักษณะอย่างนั้นแต่ถ้าไม้โตแล้วไม่ต้องกลัว สร้างหัวแล้วก็ไม่ต้องกลัวสูญ
นี่นะคะบรรยากาศภายในสวนอาจารย์ก็จะมีต้นไม้ค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะคะ
ร่มรื่นครับอากาศจะชื้นนั่นหน่อย
นี่นะคะอาจารย์ก็จะกันสแลนหน้าร้อนก็ประมาณสองชั้นไว้แบบนี้นะคะ
สองชั้นครับผมใช้แค่นี้ สองชั้นนี้ก็ถือว่าล่มไปแล้ว
ค่ะ
แต่นี้เราก็ช่วยไม้มันช่วยนิดไม้นิดนึง
อือฮึ
ถ้าปล่อยจัดมันก็ความสวยก็จะไม่เท่าไหร่ ซีดหมดถ้าส่วนใหญ่
นี่นะคะก็ถือว่าบาวได้พาทุกคนนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมที่สวนอาจารย์ แล้วก็ได้มาพูดคุยกับอาจารย์เนาะเพราะว่าช่วงนี้อาจารย์ก็เราจะไม่ค่อยเห็นในงานประกวดสักเท่าไหร่นะคะเพราะอาจารย์ก็หยุดพักผ่อนไประยะหนึ่ง <laughs> นะคะ
ใช่ ระยะหนึ่ง
แล้วก็ช่วงนี้อาจารย์ก็เริ่มทำ โชคเก้าชั้นสำหรับโชคเก้าชั้นเดี๋ยว อี พี หน้าบาวจะพาทุกคนไปดูกับอาจารย์นะคะ ยังอยู่ยังอยู่ด้วยกันอยู่นะคะ เดี๋ยวจะตัดไปเป็น
ครับ
อี พี หน้านะคะ ทุกคน โอเคนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้บาวก็
ครับ
จะ ขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับ
แล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ เดี๋ยว อี พี หน้าก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ก็ยังอยู่กับอาจารย์ เดี๋ยวจะพาไปดูโชคเก้าชั้นของอาจารย์มีสองฝั่งนะคะ ทุกคนสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าใคร ท่านไหนชอบโชคเก้าชั้น
ครับ
แล้วก็กำลังเริ่มอยากเลี้ยงอยู่เดี๋ยวไปขอคุยกับอาจารย์ แล้วก็ขอความรู้กับอาจารย์ด้วย แล้วก็ไม้เพียบนะคะสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ